การฟังเป็นทักษะที่สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตการทำงานหรือชีวิตส่วนตัว ซึ่งทักษะนี้เป็นสิ่งที่ถูกพัฒนามาตั้งแต่เรายังเป็นทารกอีกด้วย แต่ยังมีอีกเทคนิคหนึ่งที่สามารถช่วยให้เราเข้าใจในสิ่งที่ผู้พูดจะสื่อได้ดีมากยิ่งขึ้น เทคนิคนี้เราเรียกว่าเทคนิคการฟังอย่างลึกซึ้ง สวัสดีครับผมการจาก Super Office Man ในปัจจุบันเนี่ยสังคมจะให้ความสำคัญกับคนที่พูดเก่ง มีความสามารถในการโน้มน้าวคนอื่นได้ ซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนเองจะพูด มากกว่าการฟังสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งเทคนิคการฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ยจึงมีความสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกปัจจุบันที่เรารับสารมาจากสื่อออนไลน์ต่างๆ มากมาย การฟังอย่างลึกซึ้งคือการฟังที่เราใส่ใจผู้พูดอย่างแท้จริง เป็นเหมือนกับว่าผู้พูดเนี่ยพูดกับเราเพียงคนเดียวนะครับ เป็นการฟังที่ปราศจากการตัดสิน เป็นการฟังที่มากกว่าแค่คำพูด แล้วก็เป็นการฟังที่เราจะได้ยินในสิ่งที่ผู้พูดไม่ได้พูดด้วย เช่น อารมณ์ความรู้สึกความเชื่อเป็นต้น เทคนิคการฟังอย่างลึกซึ้งอย่างที่หนึ่ง การฟังอย่างใคร่รู้ ก็คือเป็นการฟังที่เราอยากจะรู้ตัวตนของผู้พูดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าทั้งผู้พูดและเราเองเนี่ยต่างก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันพบเจออะไรต่างๆ มาแตกต่างกัน ให้คุณค่าในสิ่งต่างกันนะครับ การฟังที่ปราศจากอคติ การฟังที่ต้องการความเข้าใจจริงๆเนี่ยจะทำให้เรารู้ถึงตัวตนของผู้พูดได้ดีมากยิ่งขึ้น สอง การฟังด้วยสติ ก็คือเวลาผู้พูดพูดเนี่ยก็คือเราจะมีสติอยู่กับผู้พูดตลอดเวลานะครับ ไม่มีการวอกแวกไปในเรื่องอื่น หรือมีการตัดสินในสิ่งที่ผู้พูดพูดอยู่ คือมันแน่นอนอยู่แล้วว่าบางทีเนี่ยเวลาผู้พูดพูดอะไรมาบางทีเราอาจจะรู้สึกอึดอัดเครียดหรือรู้สึกเศร้า แต่ถ้าเรามีสติมากพอเนี่ยเราสามารถดึงเราออกมาให้อยู่เป็นกลางได้นะครับ เราจะสามารถเข้าใจผู้พูดได้ดีนะครับ สาม การฟังด้วยตาก็คือเวลาผู้พูดพูดอยู่เนี่ยเราก็มีการสบตาผู้พูดนะครับ สังเกตสีหน้าท่าทางของผู้พูดว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมแววตาเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ สี่ การฟังด้วยหู ปกติเราฟังเราก็ฟังด้วยหูอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าในบริบทนี้ก็คือ เราฟังน้ำเสียงของผู้พูดนะครับ ว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเนี่ยมีน้ำเสียงที่แตกต่างกันไปไหม บางคนเนี่ยตอนเริ่มพูดเนี่ยเขาจะพูดด้วยความเร็วนะครับ เพราะว่าเขามีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่ จนมาถึงกลางเรื่องแล้วเนี่ยเขาอาจจะพูดช้าลงนะครับ เพราะว่าเขามีความมั่นใจก็ได้เป็นต้นนะครับ ห้า การฟังด้วยใจนะครับ เมื่อเรามีสติอยู่กับผู้พูดอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ใจเราเนี่ยสัมผัสถึงความคิดอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดได้นะครับ และก็หกก็คือการฟังด้วยภาษากายนะครับ ก็คือเราอาจจะมีการพยักหน้าเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อให้ผู้พูดรู้ว่าเรากำลังฟังเขาอยู่นะครับ การฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ยจะช่วยให้พนักงานหรือบุคลากรของเราที่มีความแตกต่างทาง background มีความเชื่อต่างกันเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รวมไปถึงเขาสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ในครอบครัวหรือชีวิตส่วนตัวได้ด้วยนะครับ ซึ่งการนำเทคนิคนี้ไปใช้ในชีวิตส่วนตัวเนี่ยจะทำให้พนักงานของเราเนี่ยมีคุณภาพ ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ เพื่อนๆลองเอาเทคนิคการฟังอย่างลึกซึ้งไปใช้ดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันสามารถช่วยเพื่อนๆได้ทั้งในการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวได้อย่างแน่นอนครับ